โอเคครับ สวัสดี อ่า เพื่อนๆทุกท่าน แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนเนาะที่ติดตามช่องผมอยู่มาโดยตลอดนะ คือหลายคนสงสัยนะว่าผมมาหายหน้าหายตาไปไหน ทำไมไม่ค่อยมีคลิปเกี่ยวกับพวกโมเดลลงเลย หรือว่าเลิกทำไปแล้ว บางคนก็คิดอย่างนี้แต่เปล่านะ ผมยังทำอยู่นะ อ่า ผมยังทำอยู่ แต่สาเหตุที่ว่าทำไมถึงไม่มีคลิปลง เพราะว่ากว่ารถจะเสร็จแต่ละคัน โอ้โห มันใช้เวลา สองสามอาทิตย์ <laughs> ก็เลยพอเสร็จแล้วมันก็เมื่อยล้า ผมก็เลยขี้เกียจจะถ่ายคลิปลงอ่ะ ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคันไหนที่มันเสร็จเร็วอ่ะ ผมก็จะถ่ายลง หรือเอาคลิปใน ติ๊กต็อก ที่ผมไปทำเอาไว้มาลงนะ ก็จะมีอย่างนี้ ก็จะมาชี้แจงนะครับ ไม่มีอะไรมาก คือวันนี้จะมาชี้แจงว่าผมได้รับทำโมเดลรถเกี่ยวแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าราคาเนี่ยก็อาจจะสูงนิดนึง คือผมตั้งเอาไว้อะนะ เริ่มต้นก็อยู่ที่ อ่า หกพันห้า นะครับ อย่างแพงสุดเลยก็ เจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าผมจะให้เก็บ อ่า ให้วางมัดจำก่อน หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยหักจากราคาของรถ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้สามารถผ่อนชำระได้นะครับ ห้างวดนะครับ คือผ่อนชำระเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย คุณลูกค้าที่มาสั่งทำรถกับผมเนี่ยก็สามารถที่จะ อ่า รับรถไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะจ่ายทีเดียวก็ได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ถ้าจ่ายทีเดียวก็คือเราวางมัดจำแล้ว แล้วเราจ่ายที่เหลือตอนรถเสร็จก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ หรือถ้าลูกค้างบน้อยจริงๆนะครับ แต่อยากได้โมเดลรถเกี่ยวของผมจริงๆเนี่ย ก็สามารถมาคุยที่ อ่า หลังไมค์ได้นะครับ ก็คือ Facebook ผมอะ ปิยพัฒน์ยิ้มละไม้ เป็นภาษาอังกฤษนะ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง หกเก้าแปดสาม นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางเอาไว้ที่ใต้คลิปอีกทีนะครับ ก็โอเคนะ สำหรับคันนี้ก็เป็นโมเดลรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ พี่ไม้เจริญการช่างนะ ที่ผมกำลังทำอยู่ก็เป็นของลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ คือย่อส่วนมาจากรถจริง ยี่สิบสี่ เท่านะ ก็ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปของคันนี้นะครับ อัปเดตมาให้ดูอีกทีนึงว่าเวลาเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อ และอีกเรื่องสำคัญเลยคือ ผมทำแค่โมเดลที่เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ผมไม่ได้ทำรถบังคับนะครับ <laughs> หลายท่านทักมาถามว่าผมทำรถบังคับไหมอ๋อไม่ใช่นะครับ ผมทำแค่โมเดลปกตินะครับ ไว้ตั้งโชว์ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ รถคันนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามอะไรเนี่ยก็กดได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะ เพราะว่า อ่า หลายๆท่านก็อยากจะเห็นอย่างนี้นะครับ อยากจะเห็นแนวนี้บ้าง อาจจะเบื่อแล้วกับเรื่องรูปภาพนะครับ โอเคครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ